ตอนนี้ญาติพี่น้องกำลังนั่งรอนะเจ้าเดี๋ยวพิธีการจะเริ่มตอนเจ็ดโมงเนาะฤกษ์ดีงามดีตอนเจ็ดโมงจะจะทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่จะมันจะขึ้นอยู่นะวันนี้มันจะขึ้นอยู่จ้ะเขาจะมาพอวิธีการนะเจ้าขึ้นอยู่บ้านใหม่เนี่ยเป็นเนี่ยกันจะได้นะเจ้าวิธีการของคนเหนือของเขานะเจ้าเนาะ อันนี้บ้าน อันประวันเจ้าอันประวันญาติพี่น้องกันเนี่ยเจ้าอันประวันไปสวนนะเจ้า นะเจ้าบ้านหลังงามเจ้า <laughs> งามเจ้าบ้านหลังงามขนาดเลย อันนี้ญาติพี่น้องเจ้าคนเฒ่าคนแก่เปิดจะมีการมานอนเจ้าก็จะทำบุญบ้านตอนจะคืนวันใหม่นผูกเองนะแต่คืนคนเฒ่าเอาคนเฒ่าคนแก่เจ้าที่เคารพนับถือญาติพี่น้องเจ้ามานอนเฮียนใหม่ก่อนเนี่ยเจ้าเป็นสิริมงคลนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวเจ้าหนาวหนาวเจ้านี่นะกี่องศามาเนี่ยสักสิบสิบน้อยๆเนี่ยเจ้า ตั้งไฟกัน กำลังเตรียมตัวกันอยู่เจ้า <laughs> เดี๋ยวมาพอกันนะเจ้าบนยากกันจะได้นะเจ้าเนาะ
อันนี้นี่ยามยามมันนักนะ
นี่กำลังล้อล้อเลิกนะเจ้าล้อเลิกงามยามดี
นักหีบไปวันเนี่ย
ล้อเลิกงามยามดีเจ้า
น้ำ
ตอนนี้พร้อมกันนะเจ้า นี่ข้าวตอกดอกไม้นะเจ้าอันนี้เจ้าของบ้านแม่แม่ส่วน รับประวันเจ้าประวันกำลังขับกำขัน กำขันจะขอขึ้นอยู่บนบ้านเจ้า กำขันมีขันด้วย เจ้ามีข้าวปลาอาหารใส่ขันโตกไป
นักเจียวบอก
เจ็ดโมงเก้านาทีอ๋อเจ้าเจ็ดโมงเก้านาทีเลิกงามยามดี มีผ้าห่มมีสลีเจ้า ขึ้นอยู่เฮียนใหม่ มีหมอน เจ้าอันนี้มีซาร์ดด้วยเจ้า ไอ้อย่างมีมีถ้วย อันนี้ถ้วยเจ้า เปียกับถ้วยเออ
กว่าเศรษฐีแม่เศรษฐีเป็นแฝงมานี่แล้วมีไปอยู่กับกินนี่แน่ น้องมานี่ก็เลิกเลิกดียามดีแล้ว เก่าเก่าดี พุทธธรรมสงฆ์รักษานะเชิญกันมาเลย เนาะเลิกดียามดีนะ
เออจะขอขอขึ้นอยู่บนเฮียนจะขอขึ้นอยู่บนบ้าน บ้านนี่อยู่ดีกินดีบ้านอยู่ดีมีสุขบ้านเศรษฐีนะจะขอขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็อนุญาตนะเจ้า <laughs> อนุญาตขึ้นอยู่บนเฮียนใหม่ละแล้วขึ้นไปละเจ้า เอาพระนำนาเจ้ามืออุ้มพระ พระพุทธรูปเจ้า อืมเดี๋ยวค่ะ ให้กระลุกขึ้นขึ้นให้ขึ้นข้างหน้าให้ ขึ้นให้เอาถ้วยเอาเอาถ้วยเอาจอนใส่ตัวเออ เจ้าหลังจากที่ขึ้นขึ้นมาเฮียนใหม่แล้วนะเจ้าเปิดก็จะขึ้นมา
วันนี้ก็วันดีเลิกดียามดีวันนี้
ตีห้องนอนนะเจ้า
ให้เจ้าหอเจ้าเฮียนให้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภคิดมาก็เป็นรับให้มีเงินเป็นแสนในวันนี้เก้าเดือนสิบสี่ เจ็ดโมงเก้านาทีเก้า เก้าหน้านะเก้า เออเอาปอนเลย
เดี๋ยวบอกอาจารย์นะเจ้าเปิดก็จะเฮือป้อนนะเจ้าเนาะ
เย
เฮือป้อนเจ้าของบ้าน
วังมุโตอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันดีใจละเป็นวันปากใจประเสริฐ เป็นวันที่สาปปัจจันโยนังจันแก้วธนะแล้วยังคงมันวันนี้สองเจ้า พร้อมกับลูกเต้าหลานเลนก็เป็นอเนกสันจินเจบ้านประหมดได้ปลุกเฮียนเจ้าจดแกหัง ก็ปาริปนนางการตกแต่งสองเจียงเจ้าก็ได้ปฏิบัติในกองดีจักยกเอาเจ้า ออกจากสุรีผงผลยามเมียเจ้าได้อยู่ก็ทำน้อยสุนก็สินสองเจียงเจ้า ก็ได้รับความผมขืนลำบากบางครั้งก็มีเป็ดไก่มารบกวนที่อยู่ที่นอนก็บ่เป็นระเบียบเรียบน้อยงามดี บางครั้งก็มีมดแม่จีมาตอบใจกอดคอน้อยใหญ่ก็ลุงนั่งปวดนอก็ตกคำน้อยอาบน้ำมีตั้งปากปากบ่พอดี ได้รับความสุขกีตามก้อยย้ำเมียเจ้าได้อยู่ก็ทำน้อยสูงกับดินนะลำบากบดีเจ้า ก็วันนี้ไม่มีตุกใจมาในวันนั้นเป็นเจ้าก็ได้ปฏิบัติของเจ้า
ฝนหาแก้วนะเจ้า อันนี้ฝนหาแก้ว โวยข้าวสารนะเจ้าเป็นฝนหาแก้ว
ตัวคนก็ได้ปวด
ตามที่อาจารย์ว่าเจ้า
นำแม่ของเจ้าไปจัดแต่งเอาเอาแหวนก็แต่งจึงแก้วและแหวนหลวง
เป็นความเสียเนาะ เป็นสิริมงคลเนี่ยเจ้า
ตั้งอาญากาและกับกับแก้วหลัดมงดีและตั้งเอาก็ได้เจ้าวาจาจาวาจาอาจิติภวันตุเตชะปิติโยวินาสันตุ สัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวะตวันตนายโย สุขิติกายุโกภวะอภิวัตนาสินิจานิจังพุทธปัจจานิโนจตาโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ เออฝนหาหลวงเจ้า ฝนที่ฝนที่ อาสารวันมือเจ้าของบ้านอยู่นะเจ้า มัดมือเจ้าเจ้าเฮียนนะเจ้าเจ้าของบ้านเรียบร้อยปออาจารย์มัดมือแล้วก็ อันเดียวเสร็จพิธีแล้วนะเจ้ารู้สึกขอขึ้นอยู่เฮียนใหม่นะเจ้า พิธีขึ้นอยู่เฮียนใหม่ เรียบร้อยละอันนี้คนเฒ่าคนแก่จะอุ้ยคุณมา ไป ปิดไฟปิดไฟเปิ้น คนเฒ่าคนแก่ เจ้า เป็นมงคล เฒ่าคนแก่ขึ้นอยู่บนเฮียนใหม่
มามา เจ้าเฮียนเนี่ย
เออเออ อ่า ขึ้นอยู่ที่ไว้ตรงนี้ฝัก ฝักเงินฝักทองเจ้า น้ำแก้วกับอัน ฝักนะเจ้า น้ำแก้วกับฝักเนาะ
มามากินข้าว
นี่แม่ครัวอยากกับข้าวนะเจ้าอันเลี้ยง ซูหมูเปิ่นเนาะตีมาขึ้นเฮือนใหม่เจ้า กำลังอยากกับข้าวลาบจิ้นนะเจ้า
ตั้งนั้นหลังค่อยหลังมืออยู่
ลาบจิ้นเจ้า ขึ้นขึ้นอยู่เฮือนใหม่เป็นเป็นเคสเป็นมงคลนะเปิ่นว่าต้องมีลาบเนาะ มีจกมีลาบ โอ้ นี่ไปอยู่หัน เอ้า คนงามอยู่คนครัวอะไร อันนี้เจ้ามีแกงนูนนะเจ้า เออมีแกงนูนเป็นอันเนาะต้องมีอย่างกำจุนมีอย่างนูนเนี่ยเนาะเป็น ความเชื่อเจ้ามีแกงนูนแล้วก็มีแกงฟักนะเจ้า แกงฟัก กับข้าวหลายอย่างจะสามอย่างก็เด้อ โอ้ แกงฟักจะอย่างไรนี่จิ้นไก่จิ้นไก่แหละเออน่ากินขนาดงามขนาดเนาะ เจ้า อย่างคนห้างห้างคือแป้งกันนี่แหละ อะไรก็แม่
แกงฟักคนนี้ยังหักแป้ง
อ๋อแกงฟักเนี่ยความเขาเจือๆกันว่าต้องมีแกงฟักนะแกงฟักนี่ขึ้นอยู่ทำไมหลังหักคือแป้งกันเลยเจ้า หักกันหักกัน หักกันหักแป้งหักกันแป้งกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ้า เนี่ยมีคนหักคนโหมเป็นนะเจ้าเนาะ แกงหนุนนี่ก็จะมีอย่างค้ำจุนอุดหนุนเจ้า เนี่ย คนเจ้าของเฮียนใหม่ก็จะ มีความสุขความบานอย่างอย่างก็สำเร็จเนี่ยเจ้า นี่อย่างก็มีคนอุดหนุนใส่ไอ้หอมให้หน่อยไหมนี่ใส่ต้นหอมหอมป้อมให้หน่อยล่ะทำใส่ ใส่หมูเกาไว้ล่ะ อันนี้มีแหละมีลวกเสลียมด้วยนะเจ้าไปกับลาบ คั่วน้ำพริกอย่างนั้นไหม
ก็น้ำพริกใส่ลาบ
คั่วน้ำพริกใส่ลาบอืมเนาะ เตรียมกับข้าวสามอย่างนะเจ้า สามอย่างกับข้าวมัน โอ้ลาบงามขนาด มีจกมีลาบก็อยู่เห็นใบมีจกมีลาบเออมีจกมีลาบ
จุกแล้วเนาะ
ลาบนะเจ้าแม่ยม
นึกว่า
สลาคนลาบอันนี้อันอันนี้แม่สวนเจ้าบ้าน
นี่จะผ่านนี่จะผ่านนี่เจ้าบ้านในส่วนนี้เจ้าบ้าน
เจ้าเจ้าบ้าน <laughs> เจ้าบ้าน วันนี้ขึ้นอยู่เฮียนใหม่แม่สวนเนาะ กับข้าวสามอย่างนะเจ้าอันดับแรกก็คือมีลาบมีจกมีลาบนะเจ้าเจ้าของเฮียนมีจกมีลาบสองก็คือมีแกงหนุนนะเจ้า อย่างอย่างก็มีอย่างอุดหนุนหนุนค้ำจุนเนาะ
เจ้า
เจริญรุ่งเรืองกับสามก็คือมีแกงฟักฮักแป้งกันนี่เจ้าเจ้าเฮียนนี่ฮักแป้งกัน
แกมาหน่อย ดีนี่บุกกับไป
เป็นเคสเจ้าเวลาขึ้นอยู่เฮียนใหม่
นี่กระลาบนี่กับน้ำพริกเลยเนาะ
เออ แม่เรียมกำลังคั่วลาบนะเจ้า เพราะว่าบางทีก็มีคนที่กินกินลาบดิบก็มีเจ้า คั่วแต่นะเจ้าลาบดิบลาบคั่วเนี่ยสำหรับคนกินกินดิบเนาะเออ
ไปด้วยก็ว่าเขากิน
คั่วลาบเจ้านี่ลาบคั่วเรียบร้อยแล้วเจ้า
มีอย่างแล้วมีเนาะ
ลาบเมียงเขาเนี่ยนะเจ้าลาบเมียงคั่ว
ถ้าจะง่ายกว่า
นี่ลาบดิบโต ล้ำน่ากินเจ้า ก็ได้กินขึ้นอยู่ตอนนู้นอันเปิดขึ้นอยู่เห็นไหมวะนี่ก็จะจกดีกันหมดนะเจ้า จกดีกันหมดเอาจกเอาลาบไปกัน แม่ขอบคุณเจ้า ระดาข้าวเจ้าคุณเฒ่าคุณแก่กินกันเนาะเจ้า ดากับคงกับข้าว ก็เสลียมเจ้าเสลียมงาม
งามงามงามโอ้งาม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 
นี่เสลียมงามขนาดเลยโอ้งามอย่างก็ดีก็งามหมดวันนี้ ดาข้าวคุณเฒ่าคุณแก่กินข้าวด้วยกันจ้ะ อืมล้ำไป
ดำ
ล้ำทำไมเนาะเออกินข้าวนักๆเด้อ
กัน
<laughs> ข้าวนักๆหลับวันจ้อยๆหน่อยกินข้าวนักๆ เออดาข้าวเจ้าสู่เปิ่นขึ้นทำพิธีขึ้นอยู่เป็นใหม่เรียบร้อยแล้วก็จะ อันอยากกับข้าวสู่คนเฒ่าคนแก่จ้ะจากพี่น้องที่มาขึ้นกันใหม่พอหลานเจ้า จะหลานหลานมันดูคือคือเก่งเก่งเก่งเจ้าเก่งลูกกวาดหมดเลย กวาดมาเลยลูกเก่งจังเลย โอ้เก่งช่วยกันกวาดบ้านอุ้ยน่าหักแต่ลูก เก่งเก่งเก่งเนาะ ลูกหลานบ้านนี่เก่งกันที่สุดเลยเด้อ ตึงน้องยาดาตึงน้องแยมเออ เก่งนะลูกเนาะเก่งมากลูก โอ้ เออเจ้า <laughs> เจ้าอืมจะได้เก่งจังเลยลูก เอาต้องปุ่นกัน พอแห่มีแหมจุ้มเจ้า เออกันในบ้านให้ เออกันแหมจุ้มเจ้าอยู่กับบนบ้านเลยเจ้า สิริมงคลคนเฒ่าคนแก่เนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ไปเนาะ เจ้าอันวันนี้นะเจ้าพิธีการขึ้นอยู่บ้านใหม่นะเจ้าของปอวันในสวนนะเจ้าก็ไปเซตพิธีเรียบร้อยนะเจ้าตอนนี้ได้กับข้าวพริกบ้านได้เจ้าสามอย่างนะเจ้ากับข้าวมงคลนะเจ้ามีลาบนะเจ้า ลาบมีจกมีลาบนะเจ้าเนาะแกงหนุนนะเจ้าอันมีอย่างอุดหนุนค้ำจุนชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะเจ้าแล้วก็มีแกงฟักนะเจ้าให้หักให้แป้งกันนะเจ้าเนาะสามอย่างเจ้าบ้านเป็นแบงค์ฮือไปกินที่บ้านเจ้าตอนนี้ข้าเจ้าก็ขอจบคลิปวันนี้ก่อนนะเจ้าขอฝากทุกท่าน อ่ากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนเมืองเหนือ Family ด้วยนะเจ้าตอนนี้อยากนอกกำลังผิงไฟกัน <laughs> หน้าหนาวเจ้า หน้าหนาวเจ้ากำลังม่วนกันเนาะแอลกันเจ้า เอ่อทำพิธีเสร็จแล้วก็ นั่งแอลนั่งอู้กันต่อนะเจ้าสำหรับวันนี้ข้าเจ้าขอลาทุกท่านก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะเจ้าเด้อ